คำว่าจงเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับในโลกยุคปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่ากระแสของแพลตฟอร์มวิดีโอนะครับโดยเฉพาะรูปแบบวิดีโอสั้นเนี่ยมันกำลังมาแรงมากๆนะครับซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในกลุ่มแชททั้งเพื่อนครอบครัวหรือที่ทำงานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเห็นข้อมูลอะไรแปลกๆเช่นข้อมูลด้านสุขภาพนะครับที่แชร์กันมาผ่านไลน์แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเห็นการแชร์ผ่านแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นอย่าง TikTok มันมีงานวิจัยนะครับจาก Pennsylvania State University เนี่ยได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่าผู้คนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเชื่อข่าวปลอมในรูปแบบวิดีโอมากกว่านะครับเมื่อเทียบกับรูปแบบข้อความและเสียงในกรณีที่มันเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็ผู้คนเนี่ยเต็มใจที่จะแชร์วิดีโอเหล่านี้กับผู้คนในเครือข่ายของตนเองมากขึ้นด้วยนะครับเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับมาจาก Pennsylvania State University นะครับที่พูดถึงเรื่องราวการแชร์ข่าวที่เป็นข่าวปลอมนะครับและงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยมันค่อนข้างสอดคล้องกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของมนุษย์เรานะครับเราเห็นได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราง่ายๆนะครับกลุ่มไลน์ที่แต่ก่อนเนี่ยเคยแชร์เนื้อหาอาจจะเป็นบทความที่ดูแปลกๆในเรื่องของสุขภาพเรื่องของการดูแลร่างกายอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันพบว่ามันเริ่มหายไปแต่ว่ามันกลายเป็นว่าจะมีการแชร์รูปแบบวิดีโอสั้นโดยเฉพาะแพลตฟอร์มอย่าง TikTok เนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับมีเนื้อหาอะไรแปลกๆฟังแค่อ่านพาดหัวก็ดูแล้วมันรู้สึกเอ๊ะอะไรบางอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลด้านสุขภาพเองเพราะว่า ข้อมูลข่าวปลอมเนี่ยในแพลตฟอร์มวิดีโอโดยเฉพาะวิดีโอสั้นเนี่ยมันกำลังระบาดหนักมากๆนะครับในยุคปัจจุบันทีมนักวิจัยจาก Pennsylvania State University เนี่ยได้ทำการวิจัยแล้วก็มีบทสรุปออกมานะครับว่าผู้คนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเชื่อข่าวปลอมในรูปแบบที่เป็นวิดีโอมากกว่านะครับเมื่อเทียบกับรูปแบบของข้อความ article หรือว่าเสียงหรือว่าพวกพอดแคสต์ต่างๆหากเป็นเนื้อหาในเรื่องเดียวกันนะครับและสิ่งที่น่าตกใจมากกว่าก็คือเมื่อผู้คนเห็นสิ่งที่ตาพวกเขาเห็นผ่านวิดีโอเนี่ยพวกเขาก็จะเต็มใจที่จะแชร์วิดีโอเหล่านี้กับผู้คนรอบตัวในเครือข่ายของตนเองมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่ามันขัดกับสิ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าจงเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยคำคำนี้เนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันเองเนี่ยมีการดัดแปลงรูปแบบเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะวิดีโอ ซึ่งมันมีโอกาสสูงนะครับที่เราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง เราเห็นคลิปวิดีโอหลายๆคลิปนะครับที่ถูกดัดแปลงถูกใช้เทคโนโลยีอย่าง Deepfake ขึ้นมานะครับสร้างสรรค์มันขึ้นมาแล้วก็ปลอมได้อย่างแนบเนียนมากๆซึ่งมันก็มีโอกาสสูงนะครับที่เราจะแชร์สิ่งที่เราเห็นและเรายืนยันด้วยตาของตนเองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริงก่อนนะครับซึ่งในงานวิจัยที่ศึกษาออกมาเนี่ยมีผู้คนประมาณ 58% นะครับที่ดูวิดีโอข่าวปลอมบนแอปสมาร์ทโฟนแล้วก็แชร์วิดีโอนั้นแทบจะทันทีนะครับผ่านบริการ Messaging Service ต่างๆอย่างในไทยเองก็คงจะเป็น LINE นะครับแล้วก็เชื่อว่าวิดีโอนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับในขณะที่เมื่อเทียบกับเนื้อหาเดียวกันนะครับแต่ว่ามาในรูปแบบของเสียงเนี่ยมีผู้คนประมาณ 48% นะครับที่เชื่อว่ามันเป็นจริงและมีเพียงแค่ 33% นะครับสำหรับเนื้อหาเดียวกันที่เป็นบทความที่จะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องจริง ผลการศึกษาเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าผู้คนเนี่ยมีแนวโน้มจะเชื่อเรื่องวิดีโอปลอมมากขึ้นนะครับหากเป็นเรื่องที่พวกเขาไม่ได้สนใจในเรื่องนั้นหรือว่ามีความถนัดในเรื่องดังกล่าวนั้นนะครับเช่นคนทั่วไปอาจจะไม่มีความรู้เรื่องสุขภาพเรื่องการแพทย์นะครับแต่เมื่อเห็นวิดีโอก็มักจะแชร์ออกไปก่อน สอดรับกับข้อมูลผลงานวิจัยที่ออกมานะครับผู้ที่เข้าร่วมทำการวิจัยเนี่ยมีประมาณถึง 78% นะครับที่ดูวิดีโอแล้วก็แชร์วิดีโอกับผู้อื่นในเครือข่ายโซเชียลมีเดียหรือว่า Messaging App ของตนเองทันทีนะครับเมื่อเทียบกับเพียงแค่ 63% เมื่อได้ยินในรูปแบบเสียงและ 67% ที่มีการอ่านบทความ นักวิจัยนะครับที่รายงานการค้นพบของเขาในวารสารวิทยาศาสตร์ชื่อดังนะครับก็กล่าวว่าเทคโนโลยีอย่าง AI นะครับในการสร้างข่าวปลอมในรูปแบบวิดีโอเนี่ยมันมีความสมจริงเป็นอย่างมากนะครับมีการปลอมแปลงแบบลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับมีการนำเอารูปแบบวิดีโอของผู้มีชื่อเสียงนะครับมาดัดแปลงแล้วก็แปลงให้มันเป็น message อะไรที่เกิดขึ้นผิดๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ในปัจจุบันอย่างการโจมตีของอิสราเอลนะครับกับกลุ่มฮามาสที่กำลังเกิดเป็นประเด็นที่มีคนเป็นห่วงอยู่ทั่วโลกในตอนนี้นะครับเทคโนโลยีข่าวปลอมเนี่ยมันก็มีผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับในการแชร์เรื่องราวผิดๆทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะรูปแบบวิดีโออย่างเช่นมีการแชร์วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับนักฟุตบอลชื่อดังอย่างโรนัลโดนะครับถือธงปาเลสไตน์หรือการนำเอาคลิปเก่าๆนะครับที่เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงในประเทศซีเรียเนี่ยแล้วก็มาแชร์แล้วก็มาดัดแปลงว่ามันคือเหตุการณ์การโจมตีของอิสราเอลต่อกลุ่มฮามาส มันทำให้เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันยิ่งมีความน่ากังวลมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีแรงดึงดูดโดยเฉพาะเรื่องของจิตวิทยาที่ค่อนข้างทรงพลังมากๆอยู่เบื้องหลังรูปแบบคอนเทนต์ที่เป็นแบบวิดีโอนะครับ หากผู้คนจะเชื่อสิ่งที่พวกเขาเห็นด้วยตาตนเองเนี่ยข่าวปลอมสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้เนี่ยอาจจะส่งผลร้ายตามมาได้นะครับผลร้ายที่ตามมาเนี่ยมันค่อนข้างร้ายแรงแล้วก็งานวิจัยนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการจลาจลและการรุมประชาทัณฑ์ของกลุ่มคนหัวรุนแรงในประเทศอินเดียนะครับมันเกิดจากวิดีโอปลอมที่แพร่กระจายผ่านโซเชียลมีเดียนะครับเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาด้านการเมืองหากมีการแชร์ข้อความวิดีโออะไรผิดๆเนี่ยมันก็จะส่งผลให้คนเนี่ยมีแนวคิดที่เปลี่ยนไปนะครับ ด้วยรูปแบบวิดีโอเนี่ยที่มันค่อนข้างมีความซับซ้อนมากกว่าคอนเทนต์รูปแบบอื่นนะครับมันทำให้ยากต่อคนที่จะมาโฟกัสแล้วก็สนใจอย่างใกล้ชิดกับวิดีโอนั้นๆนะครับรวมถึงเรื่องของความถูกต้องของข้อมูลวิดีโอเนี่ยมันประกอบไปด้วยข้อมูลมากมายนะครับทั้งเสียงภาพภาพเคลื่อนไหวกราฟิกและข้อความนะครับเมื่อผู้คนรับข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยพวกเขาจะมีภาระทางจิตใจมากจนเกินไปนะครับทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะพิจารณารายละเอียดหรือว่าความน่าเชื่อถือของข้อมูลน้อยลงไปควบคู่ไปกับความสมจริงของสิ่งที่นำเสนอออกมานะครับทำให้วิดีโอเนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำให้คนเชื่อและแชร์มากขึ้น กลุ่มนักวิจัยเองเนี่ยก็ได้ตระหนักถึงพลังของวิดีโอนะครับและแน่นอนนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะครับว่าการแก้ปัญหาเรื่องของข่าวปลอมโดยเฉพาะรูปแบบทางวิดีโอเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมวิธีแก้ไขปัญหาเนี่ยนักวิจัยแนะนำให้ผู้ใช้ควรจะหยุดพินิจพิเคราะห์ชั่วคราวก่อนนะครับไตร่ตรองโพสต์วิดีโอต่างๆก่อนที่จะมีการรีบส่งต่อรวมถึงมีข้อเสนอให้แพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้มีการแจ้งคำเตือนรวมถึงการตรวจสอบวิดีโอข่าวปลอมเหล่านี้ให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นสำหรับมุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับกับ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับว่า มันมีโอกาสสูงแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยบางครั้งเห็นวิดีโอก็เผลอแชร์ออกไปนะครับมีเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งที่ตัวผมเองก็ผิดพลาดไปมีการแชร์วิดีโอเหมือนจะเป็นรูปแบบของเครื่องบินที่บินแปลกๆแล้วก็มีการตกลงมานะครับแล้วก็มีการแชร์ไปทาง Twitter โอ้โหมีคนรีทวีตเยอะมากๆนะครับก่อนที่จะมีคนมาเตือนว่ามันเป็นคลิปปลอมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆนะครับในการดูพินิจพิเคราะห์โดยเฉพาะรูปแบบของวิดีโอนะครับที่มันหลอกเราง่ายมากๆมันมีผลทางจิตวิทยากับเรา รวมถึงเรื่องของการหา reference นะครับในข้อมูลต่างๆที่อยู่ในคลิปวิดีโอเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไปตามต่อได้ยากมากๆนะครับมันต่างจากรูปแบบของ article หรือบทความที่เราก็สามารถที่จะดู reference ของบทความแล้วก็ไปดูต้นทางว่ามันเป็นข้อมูลจากไหนแล้วก็ดูว่ามันจริงหรือไม่ได้นะครับหรือว่ามันน่าเชื่อถือได้ขนาดไหนนะครับจาก reference ของบทความที่ทางบทความเนี่ยได้เผยแพร่ออกมาแต่ว่า วิดีโอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มองได้ยากนะครับโดยเฉพาะ การ reference เนื้อหาต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่มีการ reference กันอยู่แล้วนะครับ ก็มักจะแปะ เครดิตอะไรไว้บนวิดีโอนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยยากที่จะตรวจสอบข้อมูลจากต้นทางนะครับว่าต้นทางมันมี แหล่งความน่าเชื่อถือขนาดไหนที่มาสร้างวิดีโอเหล่านี้ รวมถึงอย่างที่กล่าวไปว่าเทคโนโลยีมันก้าวล้ำมากๆในตอนนี้นะครับ เราเห็นการหลอกลวงต่างๆนะครับ ผ่านวิดีโออย่าง call center เองตอนนี้ก็มีการพัฒนาโอ้โหล้ำมากๆ จนคนถูกหลอกมากมายนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเชื่อในสิ่งที่ตนเองเห็นนะครับ แม้คอนเทนต์เหล่านั้นวิดีโอเหล่านั้นเนี่ยจะถูกบิดเบือนมาก็ตามด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ความแนบเนียนของมันที่สมจริงมากยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบันนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของงานวิจัยเกี่ยวกับการปลอมแปลงข่าวปลอมในรูปแบบวิดีโอ ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ